จังหวัดร้อยเอ็ดขับเคลื่อนการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยโดยมีกิจกรรมเพื่อค้นหาศักยภาพของตำบลและวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนทั้ง 5 ด้านและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดมีการปกครองในรูปแบบเทศบาลตำบลมีพื้นที่การปกครอง 13 หมู่บ้าน 2,255 ครัวเรือน ประชากร 6,755 คน ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบดินเหนียวปนทรายและพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเหมาะแก่การเกษตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรทำนาเป็นหลักและอาชีพรับจ้างหลังฤดูการเก็บเกี่ยว ตำบลเมืองบัวมีอาคารสถานที่เหมาะที่จะเป็นศูนย์กลางการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศตำบล ผลการขับเคลื่อนการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยมีกระบวนการทำงาน 5 ร่วมของคนในชุมชนด้วยการสร้างความเข้าใจร่วมกันกำหนดความต้องการร่วมกันร่วมกันจัดทำสารสนเทศแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และบำรุงรักษาร่วมกัน จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยโปรแกรม CIA รายหมู่บ้านตามประเด็นปัญหา 5 ด้านปรากฏว่าผลการจัดลำดับความสำคัญสรุปประเด็นปัญหาสู่การกำหนดแผนพัฒนาด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นประเด็นที่ต้องได้รับการพัฒนาเป็นอันดับหนึ่งคิดเป็นร้อยละ 76.93 มีหมู่บ้านที่ต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาจำนวน 10 หมู่บ้านอันดับ 2 คือด้านการพัฒนาอาชีพคิดเป็นร้อยละ 15.38 จำนวน 2 หมู่บ้านอันดับ 3 คือด้านการบริหารจัดการชุมชนคิดเป็นร้อยละ 7.69 จำนวน 1 หมู่บ้าน แนวโน้มการแก้ไขปัญหาตามประเด็นปัญหาที่ต้องได้รับการพัฒนาเพื่อทบทวนและจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านแผนพัฒนาตำบล และจัดทำกิจกรรมสนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำหนดโครงการศูนย์ขยายพันธุ์พืชชุมชนตำบลเมืองบัวณศูนย์เรียนรู้บ้านสำราญหมู่ที่ 3 ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเป็นศูนย์จำหน่ายและขยายพันธุ์พืชตามฤดูกาลให้กับคนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงมีอาชีพสร้างรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนต่อไป
การใช้ข้อมูลสารสนเทศ ที่ได้มาจากในพื้นที่เนี่ยก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่ทางพื้นที่ได้ดำเนินการสำรวจเนี่ยก็ถือว่ามันมาใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาได้กับให้ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนจริงๆซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์อย่างมากกับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหานะครับ ทางตำบลเมืองบัวก็ได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศตรงเนี้ยมาดำเนินการในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน โดยใช้ตำบลเมืองบัวและแปลงพื้นที่แปลงสาธิตแห่งนี้เนี่ยเป็นแปลงต้นแบบในการที่จะทำนำร่องให้กับพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านอื่นและตำบลอื่น เพื่อที่จะได้เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนเพื่อที่จะขยายไปทั่วทั้งอำเภอ ก็ต้องขอบคุณนะครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้เล็งเห็นความสำคัญเล็งเห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในเขตของอำเภอเกษตรวิสัย และได้สนับสนุนให้ชาวตำบลเมืองบัวนะครับอำเภอเกษตรวิสัยเราเนี่ย ได้เป็นตำบลสารสนเทศนะครับ เพื่อที่จะขยายผลไปสู่ในทุกตำบลของอำเภอเกษตรวิสัย และในอนาคตคิดว่าน่าจะขยายไปทั่วทั้งจังหวัดและทั่วประเทศไทยนะครับครับ